ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้วนี้เริ่มต้นที่ปราจีนบุรี เวลา 9:09 น.ของวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา ชาวบ้านหนองรีเดินทางมาที่บ้านเลขที่ 41/1 ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อแสดงความยินดีกับหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ความรักสุขงอม จนกระทั่งได้แต่งงานกันในวันนี้ เจ้าสาวอายุ 43 ปีครับ คุณผานิชอ่อนนา ส่วนเจ้าบ่าวอายุ 41 ชื่อคุณสมประสงค์จันสาสร้าง แขกเรือที่มาร่วมงานครับผูกข้อไม้ข้อมืออวยพรให้คู่บ่าวสาว เนี่ยครับทยอยกันมา มีความสุขทั้งแขกและเจ้าภาพ
ขอกราบขอบพระคุณ ทุก
คุณพ่อของเจ้าบ่าวมาแล้วครับ นอกจากผูกข้อไม้ข้อมือแล้ว ยังมอบสร้อยทองให้เจ้าสาวหนึ่งเส้น
นี่เป็นวันมงคลสมรส ของลูกชายนะครับ
ถามว่าแล้วควายรูปร่างสวยงามที่อยู่บนรถบรรทุกเอามาทำไม ตอบว่าควายตัวนี้ชื่อกำไร คุณพ่อเจ้าบ่าวนำมาให้เจ้าสาวเป็นสินสอด เพราะคุณพ่อเจ้าบ่าว มีทรัพย์สมบัติเป็นควายกว่า100 ตัว จึงนำควายกำไรมาแทนเงินสินสอด
เจ้าบ่าวคิดจั่งใดคือได้เอาควายมาให้เจ้าสาวครับ
ครับพอดีผมก็เฮ็ดอาชีพเลี้ยงควายครับเลยเอาควายมาผูกเป็น เงินได้เอามาแทนเงินครับเป็นค่าดองนะครับเอามาผูกแทนเงินครับ
ขอมอบนะครับ กล้วยแม่นี่ให้เป็นการผูกแขนรับผลลูกสะใภ้นะครับเจอกับไร่นะครับเด้อ
ถ้ากำไรเป็นควายตัวเมีย ปลายปีหน้าครับ จะได้ควายเพิ่มอีกหนึ่งตัว นอกลู่ต่อมาครับ ไปอ่างทอง นี่ก็เป็นงานแต่งงานอีกคู่หนึ่ง ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศงานแต่งงานระหว่างจ่าสิบเอกพรเทพประวันเน กับคุณจุฬาลักษณ์เพิ่มพูน พยาบาลสาวแห่งบ้านยางซ้ายอำเภอโพจังหวัดอ่างทอง เพราะเจ้าบ่าวเป็นทหาร เพื่อนเจ้าสาวและกองเชียร์เจ้าสาวเลยทดสอบความแข็งแรงซะหน่อย งานยิ่งใหญ่สมเกียรติทั้งสองฝ่าย มีแต่รอยยิ้มครับ มองไปทางไหนเห็นแต่ความสุขอบอวลไปหมด และถ้าย้อนหลังไปสักชั่วโมงหนึ่งครับ ก็จะเห็นขบวนแห่จากบ้านเจ้าบ่าว มาบ้านเจ้าสาว ยิ่งใหญ่จริงๆ นี่ครับ ลงเรือมาแล้ว ทั้งเจ้าบ่าว คุณพ่อคุณแม่ ลงเรือลำเดียวกัน เครื่องเสียงจัดเต็ม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเจ้าบ่าว ก็เดินทางโดยเรือ เห็นแล้วก็หวาดเสียว เพราะไม่มีใครสวมเสื้อชูชีพสักคนหนึ่ง มีแต่เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู2 คนที่ควบคุมเรือเท่านั้นครับ ที่สวมเสื้อชูชีพ เพราะดีที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยความราบรื่น ขอให้ความรักหวานฉ่ำราบรื่นตลอดไป นอกลู่ต่อมาครับไปลำปาง คิดอะไรไม่ออกบอกโหลไข่หมุน ร้านอาหารร้านนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ชื่อร้านอิ่มสบายบ้านยายมุกเปิดขายมายาวนานมาก ร้านนี้มีอาหารจานเดียวถึง430เมนู เรียกว่ามาทานทุกวันทานทั้งปีไม่มีซ้ำเมนู อาหารจานเด็ดของที่นี่คือไข่ดาวลาวาจะสั่งข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดหรืออะไรก็ได้ แล้วโปะด้วยไข่ดาวลาวาแบบนี้ครับ แต่การที่มีอาหารถึง430เมนู ทำให้คนที่ไม่คุ้นเคยกับร้านนี้ดูเมนูแล้วตาลายไม่ทราบว่าจะทานอะไร เรื่องนี้เจ้าของร้านคือคุณพานุพันธ์แก้ปัญหาแบบขำๆซึ่งต่อมาได้กลายเป็นจุดขายของร้านไป ก็คือใช้โหลไข่หมุนมาเป็นตัวช่วย โหลไข่หมุนหน้าตาแบบนี้ครับคนรุ่นเก่ารุ่นก่อนคงจำได้ แต่ของคุณพานุพันธ์ใช้งานมานานใช้บ่อยมากสภาพจึงเก่าอย่างที่เห็น ลูกค้านึกอะไรไม่ออกเชิญหมุนไข่ครับในไข่มีชื่อเมนูอาหารจานเดียวเปิดดูแล้วถ้าไม่ชอบ ก็หมุนใหม่จนกว่าจะถูกใจ
ได้สปาผัดซอสค่ะ สปาผัดซอส อันนี้สำหรับไม่รู้จะทานอะไรก็ลองมาสุ่มดูทางร้านก็จะมีแบบเหรียญให้
อย่างไรก็ตามคุณพานุพันธ์บอกว่า ของเราอร่อยทุกอย่างหมุนได้อะไรก็อร่อยทั้งนั้น
ทางร้านเราเมนูมันมีเยอะครับ 430 เมนู ลูกค้าเลือกไม่ถูกเราก็เลยทำกระบองกล่องสุ่มขึ้นมาครับว่าอยากทานอะไรสำหรับคนที่ไม่เคยมาร้านเรา หรือว่าสำหรับคนที่เร่งรีบได้รับความสนใจจากเด็กๆครับ เด็กๆ รุ่นใหม่ยังไม่เคยเล่นกัน แล้วก็แปลกตาแปลกใจเขาครับ
ได้สปาผัดซอสค่ะ
เป็นลูกเล่น โดนใจคนรุ่นใหม่และวัยรุ่น นอกลู่สุดท้ายไปสุพรรณบุรี มาที่บานาน่าอาร์ตมาร์เก็ตอยู่ภายในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี ขณะนี้กำลังมีงานวันเดียวเที่ยว4ตลาดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เที่ยงตรงถึง2 ทุ่ม4ตลาดประกอบไปด้วยตลาดศิลปะตลาดไม้ประดับตลาดวินเทจ และตลาดพระเครื่อง เป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจตามคำขวัญของจังหวัดสุพรรณบุรีคือเมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อเรื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟัง วันเปิดงานครับคุณณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานการแสดงมีมากมายแต่ถ้าชอบหวาดเสียวต้องชมการต่อสู้ด้วยดาบสองมือ ใช้ดาบจริงครับฟันกันหน้าหวาดเสียวมาก เหตุนี้เองครับ จึงต้องใช้ผู้บรรยายการต่อสู้ลดความหวาดเสียวลงด้วยการแต่งตัวแบบนี้
ไม่ได้ครับ
ดูครับทั้งเสื้อผ้าและลีลาการพากย์ของหนุ่มใหญ่วัย 61 ปี
เก่งเก่งเก่งนั่นคือดาบนะครับอย่าให้เสียงมันชึกนะฮะให้ชึกวันไหนโดนมือทันทีเฮ้ยระวังไม่ทำไม่ฮะ
อาจารย์ยุทธนาวงศ์วิรัตน์อดีตผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาสุพรรณบุรีทั้งหวานทั้งสดใส
เฮ้ย ดาบเฮ้ยนะว่าเฮ้ย เก่งเก่งนั่นคือดาบนะครับอย่าให้เสียงมันชึกนะฮะให้ชึกวันไหนโดนมือทันทีเฮ้ย
อายุ 61 ปี ถ้าแต่งตัวแบบนี้ครับ อีก 20 ปีก็ยังดูหนุ่ม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ข่าวนอกลู่